วันที่สิบมิถุนาที่ข่าวออกมาวันแรกตอนนั้นบังมัดทำอะไรอยู่ครับ
มัน นั่งซาวน่าอยู่ที่พระรามเก้าสามเก้า
อืม
น่าจะประมาณสามสี่ทุ่มแล้วมีพวกโทรบอกเฮ้ยมึงโดนซัดทอดเรื่องยาบอกยาอะไรวะ
อืม
บอก สองล้านสี่แสนเม็ด
แต่ข่าวอ่ะเสนอออกมาแบบนี้ชั่วโมงนั้นบังมัดไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือ
ผมคงคิดว่ามีใครกลั่นแกล้งและมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เอาชื่อเรามาออกข่าวอย่างนั้นว่าเป็นผู้ค้ายาเบอร์หนึ่งของกรุงเทพ
ทีนี้ประเด็นคนชื่อโจ้ลาดพร้าวเนี่ยเป็นคนลูกน้องคนสนิทของบังมัดคลองตันเรื่องราวจริงๆแล้วเป็นยังไงฮะบังรู้จักกับคนคนนี้ไหม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ อี พี นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็น อี พี พิเศษนะครับต้องบอกว่าสดสดร้อนๆนะครับเนื่องด้วยจากวันที่สิบมิถุนายนนะครับมีข่าวว่ารถ ambulance นะครับก็คือบรรทุกยามาทั้งหมดสองล้านสี่แสนเม็ดแต่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามันมาเกี่ยวพันนะกับผู้ใหญ่ของกาลครั้งหนึ่งของเรานะครับนั่นก็คือบังมัดคลองตัน
เป็นเอเย่นยาเสพติดเบอร์ต้นๆของบังมัดคลองตัน
อืม
เหมือนรับทอดมาจากบังมัดคลองตันอีกคนนึง
ครับ
ซึ่งบังมัดนี่ก็เป็นเอเย่นยาเบอร์ต้นของกรุงเทพเลย
วันนี้ผมเลยต้องมาขอสัมภาษณ์กับบังมัดคลองตันอีกรอบนะครับว่าเรื่องราวสุดแท้จริงแล้วเป็นยังไงจากปากของบังมัดครับวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วครับบังมัดคลองตันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม เอาละครับนะนี่นะฮะบังมัดคลองตันต้องบอกว่าตอนนี้หน้าตาบังมัดเนี่ยคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหมือนเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยไม่เหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับกูวันที่สิบมิถุนาที่ข่าวออกมาวันแรกตอนนั้นบังมัดทำอะไรอยู่ครับ
มัน นั่งซาวน่าอยู่ที่พระรามเก้าสามเก้า
อืม
น่าจะประมาณสามสี่ทุ่มแล้วมีพวกโทรบอกเฮ้ยมึงโดนซัดทอดเรื่องยาบอกยาอะไรวะ
อืม
บอก สองล้านสี่แสนเม็ด
โอ้โห
เออแล้วบอกเออน่าโชคดี
เป็นไง พอบังรู้ข่าวนี้มาปุ๊บจากเพื่อนใช่ไหมแล้วตอนนั้นบังทำไง
ครับ ตกใจนิดนึงกูโดนอะไรวะเนี่ยเรารู้อยู่กับใจว่าเราไม่ทำอะไรแล้วเราไม่จำเป็นต้องหนีไปไหนคนเราถ้ารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ยแล้วมีข่าวอย่างนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ต้องอยู่
อืม
ต้องหลบหนีไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ในเมื่อเรามั่นใจเรื่องเราไม่ทำเราใช้ชีวิตปกติเช้าหน้าเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวออกเที่ยวท็อปวัน
อ๋อเที่ยวต่อเลยก็คือใช้ชีวิตปกติ
ครับ เที่ยวต่อ ครับไปคนเดียว
อืมไม่มีความตกใจกับข่าวที่ออกมาเลยแล้วบังได้เช็คข่าวไหมว่าจริงไหมวะหรือว่าเพื่อนกูปั่นหรือเปล่า
มีมีเขาส่งส่งคลิปให้ดูเอ่อบางมัดคลองตันจะจะเลย
อืม จะจะเลยเอาความรู้สึกตอนนั้นก่อนครับบังมัดเรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวถูกไหมฮะแต่ข่าวอ่ะเสนอออกมาแบบนี้ชั่วโมงนั้นบังมัดไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือ
จะจะ ผมคงคิดว่ามีใครกลั่นแกล้งและมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เอาชื่อเรามาออกข่าวอย่างนั้นว่าเป็นผู้ค้ายาเบอร์หนึ่งของกรุงเทพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าที่ตำรวจเขาทำงานเขารู้ดีกว่าทุกๆคนถูกไหมของพวกนี้มันโกหกไม่ได้ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแค่บัญชีฟอกเงินเขาก็รู้แล้ว
ครับ อืม
ใช่ไหมเหมือนอย่างที่เขาโดนโดนจับมาสยบภัยรีเขาไม่ปล่อยคุณไว้แน่
อืมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจตัวเองว่าเราไม่เคยมียุ่งเกี่ยวสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัว
อืม
ผมว่าเฉยๆก็ใช้ชีวิตอยู่หน้าปากซอยบ้านหน้าชุมชนไปไหนไปวันเดียวอย่างนี้
เห็นบอกว่าไปไหนนี่เช็คอินตลอดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยก็เอกมัยสามสิบก็คือก็ก็ถ่ายรูปก็จะลงอยู่งี้ตลอดไม่ไปไหน
ไม่ต้องเช็คเขาก็รู้ เขาก็รู้เพราะเราบอกเราเราไม่ไปไหนแล้วเราไม่ทำอะไร
ทีนี้ประเด็นคนชื่อโจ้ลาดพร้าวเนี่ยเป็นคนลูกน้องคนสนิทของบังมัดคลองตันเรื่องราวจริงๆแล้วเป็นยังไงฮะบังรู้จักกับคนคนนี้ไหม
ไม่รู้จักใครเลยสักคนหนึ่งในกระบวนการทีมงานรถกู้ภัยด้วยแล้วก็โจ้ลาดพร้าวก็ไม่เคยเจอตัวตนแล้วไม่รู้จัก
อืม กับหนุ่มนักซิ่งก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใครเลยครับ
กับแฟนหญิงเขาก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใคร
และที่ข่าวเขาออกมาว่าโจ้ลาดพร้าวนี่บังมัดก็ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย
เห็นหน้าค่าตากันไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยกินเที่ยวด้วยกันเลย
ไม่เคยไม่เคยรู้จัก
แล้วข่าวออกมาอย่างนั้นได้ยังไง
ผมก็ไม่ทราบและไม่เข้าใจมันมีใครจะกลั่นแกล้งเอาชื่อเราไว้หรือเปล่าเพราะเราได้ดูคลิปข่าวแล้วเรามานั่งวิเคราะห์การอ่านข่าวมันผิดวิสัยของของเนื้อเรื่องที่ทำจริงถูกไหม
ครับ
ถ้าคนทำจริงมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนแต่นี่อยู่ปุ๊บเอาไอ้โจ้
อ่ะ
แต่มีชื่อมาใหม่อันนี้เป็นตัวใหญ่ของโจ้ลาดพร้าวอีกเออมันแปลกเข้าใจ
ชัดเจนครับเพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยใครดูที่ข่าวออกมาเนี่ยนะเหมือนข่าวเนี่ยอ่านเหมือนจะจบแล้วนะเหมือนจะเปลี่ยนไปข่าวอื่นแล้วนะแต่เขาบอกเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ล่าสุดมีข่าวมาว่าบอกว่ามีคนชื่อนี้นี้เกี่ยวพันกับยาเสพติดอยู่เบื้องหลัง
จบแล้ว ครับ
ก็คือบังมัดคลองตันถูกไหมคือข่าวมันจะเปลี่ยนไปข่าวอื่นแล้วนะแต่มีรายชื่อบังมัดเสียบเข้ามาอีก
พอมีมาอย่างนี้เราเลยไม่ไม่ต้องไปตกใจเลยมันต้องมีอะไรอุบัติเหตุหรือว่ามีคนที่ไม่ชอบเราหรืออะไรเรา
ถ้าเป็นข้างในนี่ก็คือบังมัดโดนเสียบชื่อย้ายอีกแล้วนะ
อ่าถูกต้องใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นข้างในถูกไหม ก็คือว่ารายชื่อมันมาเนี่ยไม่มีแต่มาปุ๊บเนี่ยกรณีกระทันหันแล้วก็เสียบชื่อไปเลยบังมัดคลองตันเหมือนย้ายไปที่สงขลาเนี่ย
ประมาณนั้น อ่าฮะ ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เราจะไปว่านักข่าวเขาก็ไม่ได้เขาเป็นผู้อ่านข่าวถ้าเขียนสคริปต์อะไรมาเขามีหน้าที่อ่านเขาอ่านไปตามนั้นเราก็ไม่ได้โทษเขา
อืม
แต่เราคาใจตรงนี้ว่าคนเขียนสคริปต์นี่คือใครและเขียนไม่ได้ยังไง
นั่นนะฮะนั่นนะฮะนี่นะฮะถึงบอกว่า
อย่างผู้ประกาศข่าวเขาไม่สามารถรู้ได้คุณทำข่าวมาก็เขียนสคริปต์ให้เขาอ่านตรงนี้เราทั้งนี้นั้นเราก็เข้าใจผู้ประกาศข่าวเขาก็ไม่ได้ผิดแต่คนที่เขียนมาคือใครเขียนมายังไงถูกไหม
โอ้ โห อันนี้คือคือความคิดของบังมัดนะแต่ถ้าความคิดโดยโดยโดยส่วนตัวผมอะ <coughs> ผมโทษคนที่ประกาศข่าวแต่จริงๆแล้วพอมาฟังบังมัดพูดวันนี้นะผมก็เริ่มคิดแล้วเออเขาทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าว
ถูกต้องครับ
เนื้อเรื่องที่เขาต้องประกาศต้องมีคนที่สรุปเนื้อเรื่องให้เขาไปประกาศเพราะฉะนั้นเราจะไปมองนักข่าวที่พูดออกไปเนี่ยคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้เขาตรงนี้เขาไม่มีส่วนรู้ต้องโทษคนที่ว่าเขียนข่าวมาแล้วไม่เขาอ่าน ถูกไหมฮะ
อืม
ก็เหมือนเราอยู่ในเรือนจำคุณดื้ออยู่ในแดนผู้บัญชาการไม่สามารถรู้ได้หรอกเราดื้อไม่ดื้อมันต้องมีคนส่งเรื่องไปอะไรไปหรือไม่ครับไปปั่นเขาไปใส่ไข่เขาถูกไหม
แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าบังมัดคลองตันเนี่ยจะฮอตมากนะใน อี พี พิเศษเอ่อที่ที่แล้วนะก็คือ อี พี พิเศษกับพี่โอนะครับผู้ดีคนสุดท้าย
ครับ
วันนั้นเราก็คุยเรื่องคดีที่ใส่เสื้อบังมัดคลองตันไปตีทำร้ายร่างกายเขาผมมาหยุดไปก่อนดีกว่าตอนตอนนี้มาแรงมากเลยนะกงทีมงานกงบอย่าน
อ่า ครับ เสื้อ
หลักฐานสำคัญก็คือกลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนที่มารุมทำร้ายผู้ชายคนนี้ที่ยืนนั่งรอแฟนอยู่ตรงนี้ค่ะเสื้อสกรีนคำว่าบังหมัดคลองตันโอ้เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เดี๋ยวจะสืบจากเสื้อนะคะนี่คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
อันนี้เรายังไม่ไปไหนเลยมีคดีใหม่มาแล้วนี่คดีใหญ่โตเลยนี้คดีของประเทศเลย
เพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจเราไม่ทำเราไม่ต้องไปไหนทุกสิ่งอย่างเรารู้อยู่กับใจแล้วเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรทุกวัน
อืมแล้วพอหลังจากที่ข่าวนะประกาศออกมานะแจ้งมาแล้วก็ออกไปประมาณสักสามวัน
สามวันครับ
ก็มีข่าวช่องนี้มาออกมาแก้ข่าวให้
พอดี ช่วงนั้นช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นผมมาขับรถมาทางหน้าพอดีก็มีเบอร์โทรเข้ามาเบอร์แปลกเขาใช่บังมัดป่ะครับผมบอกอ๋อใช่ครับบอกมาจากสำนักข่าวไทยรัฐอยากจะขอคุยหน่อยอะไรหน่อยอยากขอโทษว่าเออวันนั้นทางสำนักงานข่าวได้ไทยรัฐได้พูดจาแบบกระทบเราไป
อืม
แล้วก็เขาไปสืบทราบแล้วไม่ใช่เราก็อยากขอโทษเขาเลยมาทำข่าวให้เรา
อื
ครับ
มแล้วบังมัดตอบเขาว่าไง
ก็ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้อภัยกันได้ผมจริงๆแล้วไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้กับบุคคลคนอื่นเพราะหนึ่งลูกเมียเราก็มีลูกเรากำลังเรียนหนังสือแล้วเพื่อนๆฝูงจะว่าไงใช่ไหมไอ้พ่อของค้ายาเลย
ใช่ อืมในเมื่อข่าวออกไปแล้วไง
อันนั้น อ่าใช่ไหม
แล้วสื่อเดี๋ยวนี้กระจายไปแป๊บเดียวนะทั่วถึงประเทศทั่วทั่วทั่วประเทศเลย
ไม่ต้องอะไรชาวบ้านชุมชนยังตกใจเลยว่าเป็นไปได้ไง
ผู้นำกูนะน่ะ
อ่าเราไม่เคยมีหวัดอย่างนี้แต่ทั้งนี้นั้นก็เจ้ากำหนดมาเขาก็มาหาเราเองแล้วก็ขอแก้ไข
อืม
ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลคนอื่นขอเป็นที่ผมคนเดียว
นี่นะฮะนี่นะคือคนนี้แหละนะ <coughs> คือต้องบอกว่าจิตใจนักเลงความเป็นผู้ใหญ่ก็เต็มตัวนะครับคือถ้าบอกว่าถ้าผมนะได้ยินข่าวนี้มานะแล้วแล้วพอมาได้รู้จักกับบังมัดนะว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเองก็รู้เองอยู่กับกงอยู่สนิทกันมาเนี่ยกงมีเรื่องพวกนี้ไหมพัวพันอย่างเงี้ยไหมผมก็ผมก็งงนะแต่พอข่าวมาเสนอออกมาว่าบังมัดคลองตันไม่เกี่ยวข้องผมก็ยิ่งเติมความโกรธเข้าไปอีกในการที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าบุคคลทั่วไปชาวบ้านธรรมดาที่แบบว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้าปากสู้หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะยกมือค้านเนี่ยเขาก็ต้องเป็นแพะในสังคมไปเลยใช่ไหมฮะเขาโดนตีตาในสังคมไปเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าคงไม่มีใครมาขอโทษอย่างเงี้ยผมว่าหนึ่งในโลกหนึ่งในหนึ่งในล้านนะที่มันแบบว่าแก้ข่าวให้บังมัดแบบเนี้ย
ผมถึงไม่หนีไปไหนเพราะเรารู้อยู่ใจเราเสมอถ้าเราไม่ไปทำความผิดเราไม่ต้องไปกลัวถ้าเรารู้เห็นนิดนึงเราก็ไปแล้ว
อืม
ทุกคนอย่าว่า
กูไม่อยู่แล้วคือพูดภาษาชาวบ้านเลย
อยู่ทำไมอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
กูโกยแล้ว พอข่าวเสนอมาอย่างนี้มีผลอะไรกับชีวิตบังมัดบ้างไหมอย่างเรื่องธุรกิจหรือว่าไปหุ้นส่วนกับใครแล้วเขามีแบบว่ามีผลกระทบไหมมีแบบเอ้ย
ก็ ก็ไม่มีครับมีแต่คนก็เป็นห่วงเพื่อนฝูงพี่น้องก็มาเยอะมาจากใต้เหนืออีสานมากันนั่งเครื่องมากันครับก็มาตกใจเขามั่นใจว่าเราไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้ก็ถึงมาวันนี้เพิ่งเดินทางกลับไปทางใต้ทางอะไรเพิ่งเดินกลับทางกลับไปกันวันนี้หลายคน
มากันทั่วเลย อืม ครับเนี่ยนะก็คือว่าผมเพิ่งมาได้สัมภาษณ์นี่คือว่าไม่ใช่ฮะตั้งแต่ข่าวมาเนี่ยก็มีคนมาหากงเพียบเลยมาหาบังมัดเพียบเลยก็เลยได้ว่างวันนี้ที่ผมมาสัมภาษณ์บังมัดเนี่ยนะคือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เรื่องมันเนี้ยคือบานปลายนะทั้งทั้งที่บังมัดคือเคลียร์กับทางนู้นแล้วก็คือจบไปนะครับแต่อันเนี้ยคืออยากจะทำเพื่อ เอฟ ซี
ครับ
หลายๆคนนะครับที่ถามที่เป็นห่วงบังมัดก็ดีนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของบังมัดก็ดีนะครับว่าสรุปแล้วบังมัดเป็นอย่างที่ข่าวเสนอไหมสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงครับพี่โค้กขอรายละเอียดกับบังมัดคลองตันหน่อยก็เลยมาจัดให้ อี พี นี้แล้วผมถามบังนิดนึงแล้วในเมื่อเหตุการณ์มันออกมาอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็รู้สึกผิดแล้วเขาก็เหมือนว่าแต่ข่าวเสนอมาเนี่ยมันไม่ได้มีคำขอโทษนะแต่ผมมองในมุมของบังมัดนะ
ครับ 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 ครับ
บังจะฟ้องเขากลับไหม
ถือว่าเขาผิดพลาดไปแล้วเขาก็แก้ข่าวแล้วแล้วก็อภัยกันเขาขอโทษแล้วเขาก็ถือว่าเขาแก้ข่าวแล้วก็โอเคเราไม่คาใจแล้วสิ่งเขาพลาดมาให้อภัยเขาไปแค่นี้เองไม่มีอะไรครับผมก็อยู่ผมอย่างเงี้ย
อืม
สบายสบายไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นตรงขึ้นศาลเลย
อื
เงินใครก็อยากได้ใช่ไหมในเมื่อเขามาแก้ข่าวแล้วเราก็โอเคต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวเขาก็ไม่รู้เรื่องอย่างที่ผมบอกเลยคนเขียนมาก็ต้องมีโอกาสขอคุยนอกรอบหน่อยนึงคนเขียนข่าวขึ้นมาครับครับ
ม ครับ อืมคนเขียนข่าวนะก็คือว่าตอนนี้บังอ่ะตอนนี้ไม่ติดใจคนประกาศข่าวนะครับก็คือว่าอยากจะคุยกับคนที่เขียนข่าวเนี่ยเขียนตัวหนังสือไปให้เขาพูดเนี่ย
อือฮึ ใช่ใช่
คือคนคนนี้อยากจะคุยอยากจะเคลียร์หน่อยว่าคุณไปอย่างนี้ได้ยังไงคุณ
ใช่ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ผมก็โทรแล้วนัดแล้วยังไม่ว่างขอเป็นวันหยุดไม่มีมากผมก็อยู่ที่เดิมอยู่อย่างเงี้ยผมตลอดไม่ไปไหนยังเป็นขวัญใจสายบันเทิงอยู่
ครับ <laughs> นี่นะอ่ะแล้ว อี พี นี้ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนนะผมก็ได้รู้จากปากของบังมัดนะว่าเรื่องราวที่สุดแล้วมันเป็นยังไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็น้องๆทุกคนที่เป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้จากช่องกาลครั้งหนึ่งทุกคนก็ขอขอบคุณครับ
นี่ฮะก็ยังเป็นบังมัดคลองตันเสมอนะไม่รังแกผู้ที่ผิดพลาดคือเขาผิดพลาดแล้วนะเป็นอะไรก็ต้องให้อภัยอันนี้นะผมบอกว่าถ้าใครได้สัมผัสบุคคลคนนี้จะรู้ดีครับว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นบางทีนะการที่เราจะเสนออะไรมาหรือว่าเราไปเสพข่าวที่ไหนมาเราต้องเอาเหตุผลนะครับแล้วก็เอาความจริงนะครับหาเหตุผลหาความจริงแล้วก็หาหลักฐานมาให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมองบุคคลคนนั้นเป็นอย่างที่ข่าวเขาให้มานะครับ
ครับ
อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากจะให้บังมัดฝากถึงอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้หน่อยที่เกิดกับบังมัดมาเนี่ย
มันน่าจะเกิดยากในร้านไม่น่ามีจะเกิดแล้วเป็นความซวยหรือมีใครมากลั่นแกล้งอะไรเราเนี่ยมันพูดยากอ่ะมันเราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่มันเป็นมาแล้วทางพนักงานข่าวก็แก้ความจริงแล้วเราก็ให้มันจบจบไปไม่โทษโกรธเคืองอะไรเขาได้มาโทรมาหาเราคุยกันก็คุยกันดี
แต่บังมัดถามไปยังฮะว่ามีอะไรส่วนตัวกับกงหรือเปล่าว่ามีแต่ข่าวอยู่ในช่องนี้ตลอดเลยข่าวของบังมัดอะช่องนี้จะมาก่อนตลอดเลย
ฮะ อะ
ถามไปยัง
อะ
ว่ามีอะไรในใจหรือเปล่า
อืมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็
เอานะฮะข่าวนี้ก็คงจะเป็นข่าวสุดท้ายนะที่จะทำให้บังมัดต้องเสียชื่อนะครับหรือเสื่อมเสียนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับบังมัดก็อะไรผิดพลาดแล้วก็ให้อภัยกันไปแต่อย่าผิดพลาดบ่อยนะครับแบบนี้ถือว่าเสียชื่อเสียงนะมันมีผลเสียอะไรหลายๆอย่างด้านครอบครัวด้านการงาน
ไม่ เออ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะเหนื่อย
เหนื่อยแน่นอน
คนพวกเพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร
ครับ
นะ
อย่างน้อยก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะตำรวจควรที่จะรวบรวมหลักฐานมาก่อนแล้วข่าวค่อยเสนอถูกไหมว่าเออตำรวจได้
ทางตำรวจเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยเลยครับ
มีชื่อ ก็นั่นนะก็ถึงบอกไงว่ามันต้องเป็นตามขั้นตอนไปในการที่เราจะพูดปรักปรำใครใช่ไหมก็คือรวบรวมหลักฐานก่อนเสนอเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สอบสวนปุ๊บข่าวมาเออชื่อมีพัวพันจริงหลักฐานมี
ครับ ครับ ถ้า ถ้าคุณจำจริงไม่ทันหรอกตำรวจมันหวดคุณไม่นานแล้ว
ใช่นะไม่ทันเสนอข่าวหรอกครับเพราะว่าทุกครั้งอ่ะที่คุณจะเสนอข่าวได้ก็คือตำรวจอ่ะต้องจับมาก่อนคุณถึงเสนอได้นะครับโอเคครับผมนะผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่อยากจะให้ความจริงออกจากปากบังมัดนะใน
โกหกเขาไม่ได้หรอกครับ ครับ
อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมฝากด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณบังมัดคลองตันมากนะครับที่มานั่งคุยกับเราวันนี้นะโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม